Deepal L O เจ็ด ราคา หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ซื้อตอนนี้รับไปเลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน พร้อมเครดิตชาร์จมูลค่า ห้าพัน บาท หรือเลือกรับประกันภัยชั้นหนึ่งนานถึง สี่ ปี สำหรับลูกค้าที่มีสำเนารถสันดาปรับ gift voucher เซ็นทรัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท และยังมี Deepal Premium Care มูลค่า สองแสนห้าหมื่น บาท สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Deepal Galax ทุกสาขาด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ